Day 2นะครับนะของการทำ Challenge พูดหน้ากล้องโดยที่ไม่ต้องตัดต่อนะครับเฮ้ยจะบอกว่ายากมากนะฮะแล้วก็ Day 1คือปกติเนี่ยเขาให้แนะนำตัวก่อนใช่ไหมว่าเราเป็นใครอะไรยังไง แต่ว่าพี่แผนนะพูดไปเรื่อยคือเราตื่นเต้นไง อ่ะนี่นะฮะวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการออกกำลังกายนะฮะเราจะมาแนะนำตัวกันว่าเรานะเป็นใครยังไงแล้วก็อันนี้คือ นี่ครับทั้งอุปกรณ์ทำมาหากินนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ดัมเบลยกน้ำหนักด้วย <laughs> โอเคเริ่มเหนื่อยแล้วครับ วางไว้ก่อน นะจ๊ะทีนี้หลายๆคนถามว่านะครับพี่แผนเป็นใครแต่อย่างอื่นนะครับ แนะนำตัวก่อนเลยว่าพี่แผนนะครับ เป็น Media Production House นะครับ แล้วก็ทำด้านของ Content Creator เนี่ยมาประมาณ 16 ปีนะฮะ 16 ปีหน้าก็คือปี 68 นั่นเองนะฮะหรือปี 2026 นั่นเองนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเสียบไมค์นะฮะนี่ไมค์อยู่นี่นะครับ แล้วก็นี่คือตัวรับนะครับ เสียงมันจะแตกต่างกันนะ ขออนุญาตตั้งนะจ๊ะ โอเค อ่ะแล้วพอเราทำอาชีพนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ เราทำอะไรอีกบ้างนะฮะ Media Production คือคนที่ผลิตสื่อวิดีโอส่งเสริมการตลาดส่งเสริมการโฆษณา หรือว่าส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ หรือว่า ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับการทำประชาสัมพันธ์การทำการตลาดออนไลน์ digital marketing นะครับเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคนทำการตลาด ผู้อยู่เบื้องหลังแบรนด์นะครับอันนั้นส่วนหนึ่งที่สองคือเราทำในเรื่องของการตลาดเนี่ยมา 16 ปี ก็คือเริ่มต้นมาพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะยุคนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคนในสายของ videographer หรือ photographer ครับศึกษาในเรื่องของการตลาดออนไลน์ แต่ตอนนั้นยุคนั้นเป็นยุค Facebook นะครับพี่แผนน่าจะสมัคร Facebook ตัวแรกครับประมาณปี 2008 2009จำไม่ได้แล้วแถวนั้นแหละ แล้วเราก็ปุ๊บเราก็เริ่มต้นศึกษามานะจำได้ว่ายุคแรกนะครับ ยิงโฆษณาแบบมั่วๆนะครับ100 บาท เราเห็นว่ามันเฮ้ยมันคืออะไรยิงโฆษณาเข้าถึงอ่ะเรายิงไป 100 บาทนะครับ ได้ยอด Follow ในเพจมา 5,000 คน คือมันเข้าถึงคนเยอะขนาดนั้นเลยไง คือมันนำส่งเยอะขนาดนั้นเลย แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักคำว่าการทำคอนเทนต์ แต่พอเราเข้าสู่วงการการตลาดปุ๊บเอ้ยเราเห็นเลยว่าบริษัทโฆษณาเอเจนซี่อะไรต่างๆเนี่ยเขาทำงานกัน อ๋อเขาไม่ใช่แค่แต่ถ่ายถ่ายอย่างเดียว แต่เขาดูว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วทำสื่อตรงนั้นนะไปตอบโจทย์เขาให้มันเกิดเป็นไวรัลนะฮะยุคนั้นก็จะมี ไม่แน่ใจว่าเป็นโฆษณาซันซิลหรือเปล่านะของใบเฟิร์นนะครับ ไม่แน่ใจว่ายุคไหนนะ แล้วก็ส่วนยุคปัจจุบันนะครับก็คือยุคของน้องเจนนี่นะครับรัชนกนั่นเองนะครับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแต่ละยุคนะครับมันก็จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนผ่านไปแต่ยุคแต่ละยุคเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ คือความจริงใจที่เราสื่อสารนะครับให้กับคนดูนั่นเองนึกถึงโฆษณาพี่ต่อนะครับพี่ต่อฟิโนมีน่าเนาะ นึกถึงโฆษณาไทยประกันชีวิตหรือหลายๆโฆษณาที่แบบ ไม่ต้องใช้งบประมาณในการทำ PR เยอะ แต่มันเกิดเป็นไวรัลในระดับมหาศาลได้ระดับหลักร้อยล้านวิวอย่างเช่น โฆษณากล้องวงจรปิด ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรไวเซอร์มั้ง นะ คนดู100 ล้านวิวแต่ว่าเหมือนกับช่องของเขาว่าไม่สามารถกู้ได้หรือไม่สามารถทำได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็แบรนด์ก็หายไปเลยแต่พี่แผนก็ไม่ได้ไปศึกษานะว่าแบรนด์เขายังทำอยู่ไหมนั่นแหละก็คือสิ่งที่พี่แผนจะบอกว่าเราอยู่ในวงการมานานเราเห็นการเปลี่ยนผ่านในแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ย ไปค่อนข้างแบบก้าวกระโดดแล้วก็ในยุคปัจจุบันยุคนี้เป็นอีกยุคหนึ่งที่พี่แผนนะครับมองว่าคนที่ทำแบรนด์ทำธุรกิจทำสินค้าต่างๆหรือว่าจะสร้างตัวตนอย่างเงี้ย มันสร้างตัวตนได้ง่ายมากคือมันไม่ใช่มีแพลตฟอร์มเมื่อก่อนแบบแค่แพลตฟอร์มหลักๆแพลตฟอร์มเดียวคือ Facebook หรือว่า YouTube ไงแต่ปัจจุบันมันมีแพลตฟอร์มหลายๆอย่างที่เติบโตขึ้นมามีความรู้ที่เยอะมากยุคนั้นคือแบบพี่แผนยังไปอาสาเป็นเด็กซื้อน้ำเด็กซื้อข้าวเด็กยกของยกไฟยกกล้องอะไรต่างๆในกองถ่ายในกองหลังช่างภาพในกองหลังช่างวิดีโอในห้องตัดต่ออยู่เลยคือเด็กซื้อกาแฟนั่นแหละ ไอ้ที่หลายๆคนบอกว่าเอาแรงไปแลกวิชานั่นแหละคือพี่แผนยุคนั้นเลย นะเพราะเราไม่มีโอกาสได้เรียนมหาวิทยาลัยคือเราไม่ได้มีเงิน support ขนาดนั้นนะครับแล้วพอเรากรุงเทพปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำงานหาเงินนะครับโรงเรียนรามไปปุ๊บทุกอย่างคือมันต้องใช้เงินตลอดเวลานะครับเราก็โอเคเราโรงเรียนรามเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเรา มีเวลาเยอะ พอเรามีเวลาเยอะปุ๊บเฮ้ยเราไปทำงานพอทำงานปุ๊บเฮ้ยสนุกแล้วก็เข้าวงการตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ใครที่อยากรู้จักประวัติพี่แผนนะครับพี่แผนมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับแล้วก็พี่แผนไม่ใช่คนดีต้องบอกตรงนี้ว่าพี่แผนแม่งไม่ใช่คนดี พี่แผนคือคนปกติธรรมดาที่ ผิดพลาดก็มีนะครับดีก็มีนะครับแต่ถ้าใครมองในด้านดีเนี่ยพี่แผนว่ามันน่าจะมีด้านดีเยอะกว่าด้านไม่ดีถ้าด้านไม่ดีปุ๊บคนเราแม่งต้องเครียดในทุกๆวันอ่ะ แต่ของพี่แผนนะครับเราพยายามทำตัวเราเองอ่ะอย่างเช่นตอนปี2014นะครับพี่แผนทำผิดพลาดไปปุ๊บสิ่งหนึ่งที่พี่แผนยึดถือตลอดมาคือการที่เรายอมรับในข้อผิดพลาดขอโทษแล้วแก้ไขในทันทีนะครับแล้วก็ในเรื่องของด้านฝีมืออย่างเงี้ยพี่แผนนะครับรับคำติชมเสร็จปุ๊บไปแก้ไขในทันทีนะครับเอาง่ายๆคือยุคนี้ถ้าใครยังมาบูลลี่ในเรื่องของฝีมือในเรื่องของการตลาดในเรื่องของการทำงานเนี่ย สมมตินะ หลายๆคนที่เป็นช่างภาพเป็นช่างวิดีโอช่างตัดต่อนะเอาลองเอาความรู้เนี่ย มาคุยกันดีกว่า ว่าเฮ้ยด้านถ่ายถ่ายยังไงด้านตัดต่อตัดต่อยังไงด้านการทำการตลาดทำการตลาดยังไงแล้วถ้าคุณเป็นคนคนเดียวคุณมีความรู้เนี่ยรอบด้านแบบนั้นไหมซึ่งพี่แผนสามารถตอบได้ในทุกๆศาสตร์ทุกๆด้านนะครับโดยที่เอาแค่เราคุยแค่แบบ basic พอนะเพราะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังหรือแบบอะไรที่มันละเอียดละออหรือว่าเป็นศัพท์ทางเทคนิคอันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่แผนไม่เป็นไม่รู้เรื่อง นะครับแต่สิ่งที่พี่แผนรู้คือจะทำอย่างไรให้วิดีโอของลูกค้าอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ที่ลูกค้าไว้วางใจพี่แผนเนี่ยถ่ายออกมาแล้วปุ๊บมันดูเวอร์วังอลังการเอา portfolio ไปดูถ้าอยากดูนะครับถ้าเป็นในด้านของ vlog ด้านของคอนเทนต์เราจะสัมภาษณ์เราจะ เจาะประเด็นนะครับเอาประเด็นต่างๆเนี่ยขยี้ประเด็นต่างๆเนี่ย ของคนที่เราสัมภาษณ์เนี่ยขยี้ออกมาอย่างไงให้ มันได้ใจลูกค้าหรือได้ใจคนดูให้ได้มากที่สุดนั่นคือพี่แผนนะครับจะทำการตลาดยังไงทำวิดีโอยังไงทำคอนเทนต์ยังไงให้เราไม่ต้องยิงโฆษณาแล้วเราสามารถมีลูกค้าเพิ่มได้ ทำยังไงแพลตฟอร์มนะครับมีแพลตฟอร์มอะไรบ้างที่เราเนี่ยสามารถนำไปโปรโมทได้ทั้ง35แพลตฟอร์มทั้ง25แพลตฟอร์มทำอะไรบ้างหรือ ในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับ digital marketing หรือสร้างรายได้ออนไลน์หรือว่า digital nomad อย่างเงี้ยเราสามารถสร้างรายได้จากช่องทางไหนได้บ้างอันนี้พี่แผนก็มีความรู้เนี่ยเอาเรื่องพวกเนี้ย เราเป็นความรู้ที่หลายๆคนดูถูกพี่แผนว่าความรู้ก็ไม่มีการศึกษาก็ไม่ดีพ่อแม่ก็ไม่มีนะครับแล้วก็ทำผิดต่างๆนานาปุ๊บหลายๆคนเหยียบซ้ำแต่ คน 90% นะครับคือให้กำลังใจ ถามว่า ถ้าเป็นคุณนะครับคุณจะเลือกแคร์คนกลุ่มไหนคุณก็ต้องแคร์คนที่ ให้กำลังใจคุณจริงไหมครับแล้วก็ให้พระเจ้านะครับดูแลคนที่ เขาไม่ชอบเราเขาเกลียดชังเราให้พระเจ้าดูแลไปเราอย่าไปดูแลคนพวกเขาอย่าไปใส่ใจพวกเขานั่นคือสิ่งที่เป็นพี่แผนนะครับประสบการณ์16ปีกับประสบการณ์ชีวิตอีก39ปีนะครับในการใช้ชีวิตนี้มานะครับอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะ ช่วยเหลือคน แบ่งปันให้กับคนอื่นแบ่งปันให้กับคนรอบข้างแบ่งปันกับให้กับคนที่ต้องการโอกาสในการ เริ่มต้นทำออนไลน์ เริ่มต้นทำโปรโมทธุรกิจออนไลน์ทางออนไลน์เนาะเริ่มต้นทำอะไรที่มันสร้างรายได้ผ่านออนไลน์ได้เงี้ยพี่แผนคิดว่าพี่แผนน่าจะช่วยตรงนั้นได้ทำคอนเทนต์ยังไงดีให้มันถูกทางคิดแบบคนมีอาชีพทำคอนเทนต์ยังไงที่ไม่ใช่แบบ สมมตินะถ่ายเซลฟี่ตัวเองถ่ายวิวนู่นนี่แล้วก็บอกว่ามีปฏิสัมพันธ์ไม่เลื่อนผ่านหรือว่าถ่ายวิวเสร็จปุ๊บเอาเขาเรียกอะไรได้นะหรือว่าเอาอันนู้นนี่นั่นแหละมาแปะว่ามันเป็นแบบนี้นี่นะแล้วให้คนมาคอมเมนต์ใช่คุณได้ยอดคุณได้รายได้แต่คนที่มาติดตามคุณได้อะไรครับก็แค่ได้มีส่วนร่วมแต่เขาไม่ได้เกิดไม่ได้ปังด้วยกับคุณจริงไหมครับ สิ่งสำคัญคือคอนเทนต์สิ่งที่คุณทำหลายๆอย่างเนี่ยคือมันผิดก็จริงมันเป็นการหลอกให้คนไปคอมเมนต์แต่ว่า มันก็เป็นเทคนิคของคุณอะเอาเป็นว่าใครอยากรู้อะไรนะฮะถามมายินดีนะช่วยเป็นอีกหนึ่งแรงเป็นหนึ่งพลังนะครับ Day 2เราเนี่ยจบเพียงแค่นี้นะจ๊ะปิดภารกิจแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน Day 3หรือว่า EP ต่อไปลุยวันนี้อยู่กับพี่แผนครับ